undecember สายเวทย์สกิลธาตุบทที่หก ธาตุไฟ
ครับผมมาดูการต่อสู้ตัวแรกในบทนี้นะครับ มอนสเตอร์ตัวนี้เป็นการต่อสู้ในระยะกลาง สกิลการต่อสู้ไม่มีอะไรมากมาย อย่าเข้าไปใกล้มันก็แล้วกัน และระวังหลบ สกิลกับระเบิดของมัน แล้วก็ระวังมันกระชากเข้าไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การที่เราโดนมันกระชากแล้วตี แค่นี้
ธาตุน้ำแข็ง
ในรูปแบบการเล่นของเรานั้น ณ ขณะนี้คือ ที่ผมเล่นคือเป็นตัวละคร ด้านนักเวท การโจมตีอยู่ในระยะกลางอยู่ในระยะเดียวกับมอนสเตอร์ตัวนี้ที่จะโจมตีเราถึง รวมประกอบกับ ความมีอุปสรรคคือกับระเบิดที่จะคอยตอดพลังงานของเรา แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่หรอก เพียงแค่คุณมีจังหวะในการหลบสกิลที่ลากเราเข้าไปหามัน นี่แหละไม่ใช่เรื่องยาก
ธาตุสายฟ้า
แต่ก็ควรระวังนิดนึงนะครับในการต่อสู้ของเรานั้น บางทีจังหวะในการเล่นน่ะมันมีหลากหลายรูปแบบและวิธีการต่อสู้ของมอนสเตอร์นั้น ในระดับบอสนะ อาจจะทำให้เราเสียจังหวะเมื่อเราโดนมันกระชากเข้าไปแล้ว จังหวะที่เราโดนและประกอบกับความเลินเล่อในการเล่นของเราอาจทำให้เราเสียชีวิตได้โดยไม่คาดคิด แต่ก็นะมันก็ไม่ใช่กับ ทุกคนที่จะเป็นไปได้ มีอัตราส่วนน้อยที่เราจะเป็นอย่างนั้น
ธาตุพิษ
ในด้านการความได้เปรียบของธาตุนั้น ในแต่ละธาตุแต่ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุสายฟ้านั้น ผมดูแล้วมันไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า เราก็โจมตีปกติ มันก็ลดอยู่ปกตินั่นแหละ แต่ธาตุพิษนั้น อืม ไม่น่าตายเลย การที่ผมยิงมันแล้วมันก็ ค่อยๆลดนั้น ถ้ามันติด ความต้านทานธาตุพิษเนี่ย เราก็ได้เปรียบนะหลบสกิลนี้คงไม่ยากหรอก ไอ้ที่ปล่อยเป็นทางบวกอะ
ธาตุแสง
จะว่าไปรูปแบบสุดท้ายของสกิลของผมที่ปล่อยเป็นธาตุแสงนั้น การยิงก็คือมันมีแบบเจาะจงแล้วก็ random แต่อัตราการเสียพลังงานนั้น ผมได้เปลี่ยนรูปแบบการอัพ วิธีการใช้ของ rune เนาะ และอัพเลเวลของ rune link ซึ่งอัตราการสูญเสียนั้นไม่ได้ที่จะช้าอะไรมากมาย ซึ่งอาจจะช้ากว่า skill ธาตุอื่นๆที่มีความได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากัน และ monster ตัวนี้ถามว่าจะยากอะไรไหม มันก็ไม่ได้ยากนะ เล่นไปเรื่อยๆ อยู่ในระยะที่เราพอยิงไหวแล้วก็สังเกต skill ที่มันปล่อยอ่ะ มันคงไม่ได้เรื่อง มันมันมันคงไม่ยากมากที่เราจะฆ่ามัน ยิง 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 แค่นั้นแหละครับ
ธาตุไฟ
มาดูการต่อสู้กับบอสตัวที่สองนั้น ความได้เปรียบเสียเปรียบมันก็มีอยู่เพียงแค่ว่าบอสมันเน้นการโจมตีระยะใกล้ส่วนเราเป็นเพียงแค่นักเวท ความเปราะบางเราก็มีสูงอยู่ ดังนั้นเราไม่ควรอยู่ใกล้มัน แต่ธาตุไฟผมที่ใช้อยู่นั้นคือความเสียเปรียบอยู่ตรงเพียงแค่ว่าความเร็วในการไล่ผมช้ามากเลยอะเห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำก็ตายเลย แต่ความรุนแรงของผมอะรุนแรงจริงและ skill ของมันที่ปล่อยออกมามันอาจจะเชื่องช้าอย่างที่เห็น แต่นะ ความเสียเปรียบและบางทีการจับจังหวะในการหลบหลีกอ่ะของผมอ่ะนี่นี่นี่เห็นไหมที่มันตีตรงกระแทกลงพื้นดินอ่ะ มันก็มันโจมตีอยู่ในอยู่ตรงหน้า หากหลบไม่ไหวก็ไม่เหลือนะ
ธาตุน้ำแข็ง
ครับแต่เมื่อมาถึงในท่าต่อไปคือธาตุน้ำแข็ง ไม่ต้องห่วงนะครับ ความเปราะบางก็มีเหมือนเดิม แต่ผมก็ยังเชื่องช้าเหมือนเก่า แต่ก็นะ แต่ถ้าเราหลบหลบดีๆ มันก็ไม่แน่ ทิ้งระยะห่างไว้ดีๆ อย่าอยู่ตรงหน้ามัน และอย่าอยู่ใกล้และหลบวงในการโจมตีของมัน ส่วนใหญ่ของมันดูแล้วจะเป็นการโจมตีในธาตุไฟและทางกายภาพ ของตัวผมตัวเนี้ยมันเป็นธาตุน้ำแข็ง สถานะการติดน้ำแข็งให้เป็นไอติมโป๊ะๆอ่ะคงเป็นไปไม่ได้ แต่ทำให้มันเชื่องช้าอยู่ ก็ไม่ค่อยเห็นภาพนะ ก็อย่างที่เห็นนะ มันก็ยังตีได้เหมือนเดิมอ่ะ ดังนั้น skill ที่ทำให้มันหยุดชะงักอ่ะ ในการสู้บอสคงเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้า skill ที่ทำให้เสียเลือดเรื่อยๆนั้น โอเค ได้เปรียบอยู่มาก
ธาตุสายฟ้า
หลังจากที่เห็นการโจมตีของธาตุไฟ เอ้ย ธาตุน้ำแข็ง พูดผิดนะครับ มาเจอในส่วนของธาตุสายฟ้าที่ หากโดน skill มันไปจริงๆก็คืออาจจะทำให้การหยุดชะงัก stun อะไรไปประมาณนั้นแต่ดูแล้วคงเป็น ไปไม่ได้เลยอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นก็คือการที่จะทำให้ monster ในระดับบอส โดน skill เราแล้วมันหยุดชะงักเหมือนธาตุน้ำแข็งหรือการติด stun นี้หลบเฮ้ยเกือบแล้วไง แทบเป็นไปไม่ได้และการโจมตีของเรามันอยู่ในระยะที่กลาง มันไม่เหมือนกับ การโจมตีในระยะที่ไกลที่ทิ้งระยะห่าง อยู่ตรงไหนก็ได้ของจอแล้วโจมตีไปแค่เท่านั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่ปัญหา
ธาตุพิษ
ข้ามมาดูในส่วนของธาตุพิษนะครับความได้เปรียบของเราก็คือแม้ว่าอัตราการติดพิษมันจะต่ำแต่ก็ใช่ว่ามันจะทำให้ monster ในระดับบอสไม่ติดพิษเลยดูที่ตัวมันก็ได้นะ หากเราไม่เห็นค่า status ที่อยู่ในชื่อของมันแต่ดูตรงที่ตัวชื่อของมันอ่ะไอตัวของมันเลยอ่ะหากเป็นสีเขียวเยอะๆนะแสดงว่ามันจะติดพิษอยู่แต่ในขณะนี้ผมพยายามโจมตีละ ความติดพิษก็คือแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ก็พยายามดูดูในไอ้ส่วนของ ดอกไม้ทะเลไฮดราอะไรพวกเนี้ยที่มันพุ่งโผล่ออกมาจากพื้นดินอ่ะ ไอ้ตัวนั้นตัวตอดพลังงานเราเลยนะเขาปาหินเราเข้ามาถ้าหลบไม่ได้ก็ จากพลังงานนิดๆที่เราจะต้องสูญเสียอาจจะเป็นพลังงานเยอะๆที่เราจะต้องตาย แต่ ถึงกระนั้นนะ การโจมตีระวังวงกว้างของมันละกัน จากครึ่งวงกลมอาจจะเป็นเศษสามส่วนสี่ก็เป็นได้
ธาตุแสง
มาดูในส่วนของธาตุสุดท้ายคือธาตุแสงที่มีการโจมตีในอัตราของความเสียหายที่ค่อนข้าง อยู่ในระดับต่ำแต่ความได้เปรียบเสียเปรียบในการเล่นในการเล่นของธาตุนี้มันมีเพียงแค่ว่า อีไฮดราที่ เอาอันนี้ผมจำมาจากเกม Ragnarok เนาะมันพูดพูดออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นไฮดรา ออกมา ก็ หากมันอยู่เป็นกระจุกกระจุกกระจุก skill ที่ผมปล่อยออกไปคือปล่อยแสงออกไปอยู่จุดหนึ่งบวกกับกระจุกกระจุกของที่เป็นสีม่วงๆอ่ะแต่กระจายออกไปอ่ะ มันก็อ่ามันก็ส่งผลให้ไอ้พวกเนี้ยเสีย สูญเสียพลังงานถึงขั้นตายไปได้เช่นกันเพราะว่าความรุนแรงของผมที่ผม ในน้ำตัวนี้คือเน้นการโจมตีหนักเป็นสองเท่าไม่เน้นการโจมตีติด critical นะ หรือเจาะเกราะไม่ลบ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 อุ้ย โอเคโอเค จบจบไปตายไปซะไอ้หนูเอ้ย
ธาตุไฟ
ครับผมมาดูในธาตุนี้นะครับ การต่อสู้กับ monster ดูแล้ว บอสตัวนี้จะเน้น skill ไปทางธาตุไฟ ซึ่ง มีการโจมตีหลากหลายแบบทั้ง ที่หลอกล่อให้เรา พยายามหนีแล้วมันก็พยายามหลบเข้ามา สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ระวัง skill นี้นะ หากยืนอยู่ขาตายอ่ะ ตายแน่ๆ
ธาตุน้ำแข็ง
แต่ในบางครั้งนะครับ เวลาเราเล่นนักเวท skill บาง skill ของเราที่เน้นการโจมตีอ่ะ มันต้องหยุดชะงักเนาะ ถึงจะปล่อย skill ออกไปได้ และ skill บาง skill เป็นการโจมตี ของนักเวทแบบต่อเนื่องอย่าง skill พ่นไฟ ซึ่งในที่นี้คือผมไม่ได้ใช้อะไรเลย และ skill พ่นไฟเนี่ยจะเป็นการโจมตีในระยะใกล้แต่ การเห็นผล damage เนี่ยแรง แต่ก็ควรระมัดระวังกับ บอสบางชนิดที่มีความสามารถที่ แบบว่าหากเราเข้าไปใกล้เราก็ซิมองเทงได้นั่นไง แต่ไม่ใช่กับตัวนี้นะ อันนี้คือ อ่าพลาดพลั้งเองอ่ะเจอเลยตาย
ธาตุสายฟ้า
ใน skill ที่ผมตายเมื่อตัวตะกี้อ่ะเป็น skill เอออย่าง skill เนี้ย ซึ่งหากใครลืมลืมตัวเนี่ยลืมเลย ลืมไปว่ามันจะกระทบเราตรงไหนเนี่ย เราก็จะโดน damage มันตรงนั้น และเราลืมดูว่าเกราะเราไม่มี เลือดเราเหลือน้อย หากโดนจังๆ สักไม่กี่รอบก็ตายแล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าโดน skill อื่น และ skill อ่าไฟไอตัวเมื่อกี้ คือมันจะ ค่อยๆกินวงจน เราตาย
ธาตุพิษ
อีกหนึ่งใน skill ที่ตัวละครเราจะได้เปรียบคือ skill ธาตุพิษเนาะ แต่ก็ใช่ว่าจะใช้ได้กับ monster ในระดับบอสได้ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปหากโดนไปทีๆก็ตายได้เหมือนกัน skill นี้ก็ เราเราเราจะเห็นก่อนที่มันจะดาปล่อย damage ใส่เรา มันจะกำหนดจุดที่ จะชี้เป้าในการปล่อย ผมเบื่อ skill นี้เหมือนกันนะ ซึ่งหากจะหลบมันผมก็เพียงแค่กด skill warp ไปก็ สิ้นเรื่อง
ธาตุแสง
อย่างที่เคยกล่าวมานะครับ การต่อสู้นะครับไม่ควรกินระยะเวลาเนิ่นนานมากเกินไป แต่ในตอนนี้เนาะ skill ผมธาตุแสงตัวเนี้ย มันมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งคือผมเน้นการโจมตีหนักเป็นสองเท่าไง และ skill อัปเกรดของมันเหมือนกันเนาะ ที่เพิ่มแต่ rune link เนี่ยยังได้ไม่ครบ หากได้ครบเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าก็หนักเอาการเหมือนกัน เพราะว่าการโจมตีแบบสุ่มเนี่ย มันก็รุนแรงได้มากเหมือนกัน แต่ก็ใช่ว่าจะเหมือนกับ skill ของธาตุไฟเนาะที่ damage สูงมาก แต่ ก็นะมัน แลกกับข้อเสียคือ ระยะเวลาในการไล่อะช้า
ชมคลิปจบแล้วฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามจะไม่พลาดชมคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ